เชี่ยไบโอออยล์ส่งไปแล้วเหรอ
วันนี้ เราจะมาพูดถึงครีมตัวหนึ่ง เขาแนะนำมาให้ใช้ เนื้อครีมของเขามันจะมีอยู่2ตัวด้วยกัน คือเนื้อครีมแบบใสกับแบบขุ่น เนื้อครีมของเขาก็
ไบโอออยล์
จะเป็น ตัวนี้ ที่เป็นเนื้อครีมตัวกลางวัน จะมีตัวกลางคืนด้วย
ออยล์
แต่อันนี้ ลองก่อน ตัวนี้ เขาจะชื่อ Beauty Me Princess by Ink อันเนี้ย เห็นไหม มันจะใส อันเนี้ย มันจะขุ่น แล้วเราก็ กินเลย แล้วเราก็ผสม เนื้อครีมมันก็ เนาะ เราใส่เยอะไป เนื้อครีมมันก็ ถอดไว้ก่อน เนื้อครีมมันซึมเร็วนะ มันป้องกัน UV ด้วย มี AHA 70% ของตัวเนื้อครีม กลิ่นเขาจะเหมือน สับปะรด เนี่ย ซึมละ ซึมละ ไม่ใช่แว็กนะ ไม่ใช่โดม ก็เนี่ย ปริมาณของเขาก็ 100 กรัม เซตนี้ 350 บาท ลองซื้อกันใช้ดูนะ โอเค